สวัสดีค่ะ ดรสุนันท์ ตระกูลโชคเสถียรค่ะ SROCHA CLINIC ค่ะ ก็วันนี้มารับรางวัลนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับบอนซอง ซึ่งจริงๆแล้ว SROCHA CLINIC ก็ใช้อยู่นะคะ วันนี้รับเดี๋ยวบนเวทีเจอกันค่ะ ยอดสูงสุดนะคะ หนึ่งในสามของประเทศไทยนะคะ คือจริงๆแล้ว การใช้โบท็อกของแท้เนี่ย เดี๋ยวจะฝากทุกคนไว้เลยนะ ถ้าของไม่แท้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าของแท้มันมีให้ใช้แล้วราคาไม่แรง มีคุณภาพผ่านอย.เราก็ควรจะใช้ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อน ก่อนที่จะ จะ จะใช้อะไรเราเช็ค เราตรวจสอบได้ สำหรับ SROCHA CLINIC เองเนี่ย เช็คที่บอนซองเลยค่ะ ยอดเยอะที่สุด แล้วมีทั้งโบท็อกทั้งฟิลเลอร์ วันนี้รู้สึกว่า สิบเอ็ด ปีบอนซองเนี่ยเขาเปิดตัวนี่ด้วยนะคะ ตัวฟอเล่ค่ะ ฟิลเลอร์ฟอเล่ ตัวนี้ดีมาก เขาทำวิจัยแล้วมาให้ที่ SROCHA CLINIC ทดลองการทำวิจัย เป็นตัวที่ดี ใช้มาหลายตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเหมือน feeling การฉีด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาพที่ออกไปนะคะ ก็คือสวยแล้วก็ดูดี ที่สำคัญก็มีอย.ทุกหยดด้วยนะคะ ใครที่สนใจกับ ต้องติดต่อที่บอนซองเองนะคะ ไม่ต้องมาติดต่อที่ SROCHA CLINIC แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ SROCHA CLINIC เรายินดีรับใช้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
อ่าช่องทางหน่อยครับคุณหมอ
ช่องทางเหรอคะ ก็ที่ SROCHA CLINIC มีสองที่นะคะ จังหวัดชัยนาทกับปทุมธานีค่ะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะ เข้าไปที่ แฮชแท็ก อย.ทุกหยด แฮชแท็ก SROCHA CLINIC แฮชแท็ก อ่า Transformer Face ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปอาจารย์จะฝากไว้เลยนะคะ คนฉลาดใช้ต้องเลือกใช้ของที่มีอย.นะคะ ถ้าของไม่มีอย.หน้าคุณเป็นอะไร หน้าคุณนะคะ ทุกคนเจอหน้าคุณแล้วคุณเป็นอะไร คุณไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลยค่ะ